เห็นแนวคำถามคร่าวๆนะคะ คือมันก็เป็นคำถาม basic สำหรับการสมัครแอร์เนาะ ถ้าใครนะคะยังไม่เคยตามพี่กิกกี้เนาะ ก็ลองตามดูใน โอ พี ซี ของพี่กิกกี้ได้นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ช่องทางนะคะ ตรงนี้เลย เพื่อที่จะได้ดูแนวทางนะ เราก็จะมีการเรียนคลาสการกุศลกันเสมอนะคะ แล้วก็ถ้าหนูโหวตชนะนะคะ หนูก็จะได้เรียนในหัวข้อที่หนูเลือกเรียนค่ะ อย่างช่วงนี้ก็จะมีการโหวตนะคะ เรื่องของ role play intensive mini ต่างๆนะคะ อ่าเรื่องที่อยากจะฝากไว้นะคะสำหรับเรื่องคำถามต่างๆแล้วเนาะก็อยากจะให้น้องๆนะคะ ดูในเรื่องการเตรียมตัวในเรื่องของเอกสารนะคะ เรื่องเอกสารเนี่ยขอให้เอา copy ไปเผื่อเลยนะ แล้วก็เขียนสำเนาถูกต้องให้เรียบร้อย และอีกอย่างหนึ่งก็คือพกปากกา liquid จริงๆไม่อยากใช้ใช้ liquid แต่ว่าถ้าถ้าถ้าไม่มีทางเลือกมันก็ต้องใช้เนาะหรือว่าไม่งั้นก็ต้องเปลี่ยนกระดาษไปเลยอะ่ะเออเป็น copy อันอื่นไปเลย อย่างเงี้ยก็จะทำให้งานของน้องที่ส่งดูเรียบร้อยมากขึ้นนะคะ หลังๆเนี่ยหลายๆสายการบินค่อนข้างซีเรียสในเรื่องการส่งเอกสารส่งให้ครบถูกต้องเรียบร้อยนะคะ ต่อมาค่ะ เรื่องของ aptitude test นะคะ หลายๆคนนะคะ กังวลเรื่องนี้พี่บอกเลยนะว่า aptitude test อะค่ะ มันมีวิธีการทำเนาะ มันมีทริคอยู่ก็คือให้เรานะคะเป็นตัวของเราตัวเราเองนะคะ ในเวอร์ชั่นที่ เขาเรียกว่า มันเป็นตัวของเราในแบบที่เราพร้อมจะบริการในฐานะลูกเรือค่ะนะ ส่วนถ้าน้องๆนะคะสนใจที่จะเรียน Bangkok Airways นะคะ Intensive นะคะ พี่ได้ทำไว้แล้วนะคะ มีทั้งแบบวิดีโอนะคะ ตามนี้เลยนะ สามารถติดต่อมาเลยในในช่องทางของบ้านเขียวตรงนี้นะคะ อืม ซึ่งอันนี้ก็จะมีรายละเอียดในเชิงลึกนะคะของ Aptitude Test ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็จะมีการอธิบายน้องๆว่าควรจะทำอย่างไรนะคะ เพื่อจะให้สามารถเข้าใจแล้วก็สามารถทำได้ ผ่านในเรื่องของตรงนี้ด้วย ส่วนต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องของ Group Discussion นะคะ ซึ่งซึ่งอันนี้นะคะพี่บอกเลยว่า process อาจจะเปลี่ยนนะคะ เพราะว่ามันก็มีแนวโน้มเนาะว่ารอบนี้มันอาจจะมีแบบตัดไปเลยแล้วเป็น impromptu อะไรอย่างนี้ก็ได้ อันเนี้ยมันมันอาจจะเปลี่ยนได้นะคะ แต่เรามาดูในทุก อันดีกว่าเนาะว่ามันมีแนวโน้มเป็นแบบไหน ซึ่งอันนี้เนี่ยพี่ก็รวบรวมข้อมูลมามาจากใน โอ พี ซี ด้วยเนาะ โอ พี ซี ของห้องห้องของบางกอกด้วย แล้วก็มาจากน้องๆที่เคยไปสมัครด้วย ซึ่งน้องๆก็พูดตรงกันนะคะในในเรื่องของการสัมภาษณ์ใน final นะคะ จะค่อนข้างละเอียดแล้วก็นานที่สุด ส่วนด่านของ Group Discussion นะคะ ถ้าเกิดว่ามันมีนะหรือมันกลับมาใช้นะคะในรอบนี้เนาะ ซึ่งตอนนี้เรายังยังไม่มั่นใจมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้นะ แต่เราพูดไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเออเราจะได้ รู้ทุก process ก่อนเนาะที่มันเคยเกิดขึ้น Group Discussion นะคะ ก็จะให้นั่งนะคะ เป็นวงกลมกันเนาะ แล้วก็แนะนำตัวทุกคนแนะนำตัวเนาะ แล้วก็กรรมการนะคะ ก็จะให้ตัวแทนไปจับฉลากหัวข้อ ซึ่งตรงเนี้ยจับฉลากหัวข้อค่ะ เราก็จะมีการจับเวลานะคะ ก็อย่าลืมเนาะ สามารถไปดูวิดีโอย้อนหลังเกี่ยวกับการทำ Group Discussion ของพี่กิ๊กกี้ได้นะคะ ในการทำ Group Discussion ซึ่งพี่เคยอธิบายไว้หมดแล้วเนาะ อยู่ใน playlist ของพี่กิ๊กกี้เนาะค่ะ ติวแอร์สมัครแอร์นั่นเองนะคะ ซึ่งน้องก็จะได้เข้าใจมากขึ้นเนาะในเรื่อง Group Discussion ว่าจะทำอย่างไรนะ หากหากเขายังเอา Group Discussion กลับมาใช้นะ เพราะเพราะบางทีอะค่ะหลายๆสายเขาก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เราก็ไม่รู้เนาะว่ามันมันจะยังไงกันแน่ แต่เรารู้ไว้ทุกอันเลยดีกว่า ส่วนมากนะคะจะใช้เวลาประมาณสักอ่ายี่สิบนะคะถึง สามสิบ นาทีค่ะแล้วแต่นะคะ ซึ่งกรรมการนะคะก็จะให้น้องๆนะคะได้สรุปให้กับกรรมการฟังด้วยนะคะ หรือบางครั้งก็จะมีการ present เขียนในบอร์ดกระดานนะคะ ซึ่งบางทีนะคะบางกลุ่มก็ไม่มีการสรุปด้วยค่ะ อันนี้พี่ว่าแล้วแต่เนาะแต่ว่าถ้าพี่แนะนำนะคะ คือเตรียมไปให้ครบเลยค่ะ ทั้งมี intro มี body มีสรุปให้เรียบร้อยในกลุ่มของเรา แล้วก็พร้อมกับมีการจัดจัดตั้งเลยนะว่าใครจะพูดตรงไหนหรือว่าใครสามารถที่จะช่วยเพื่อนพูดตรงไหนได้บ้าง อันนี้พี่คิดว่าจะเป็น benefit สำหรับกลุ่มนะคะทำให้ผ่านรอบ group discussion ไปได้ค่ะนะซึ่งตรงนี้นะคะนอกจากเรื่อง group discussion ที่เขามองแล้ว มันก็ยังจะมีต่อนะคะ ก็คือเรื่องของ grooming นะคะที่เป็นเรื่องที่เขาเน้นมากๆเลยนะคะ คือ ให้ทำตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ จัดการตัวเองเรียบร้อยของเรื่องของแผลเป็นเรื่องของสิวผิวพรรณต่างๆ ฟันนะคะอ่ะอย่างนี้เป็นต้นควรจะยิ้มให้ดูสดใสเนาะอืมแล้วก็ยิ้มตลอดเวลา แต่แนะนำนะคะเรื่องของผม baby hair ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแบบมัดผมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเราก็ควรจะทำทำให้ดูเรียบร้อยอะค่ะ no baby hair นะคะอ่าอันนี้ก็จะฝากไว้นะคะสำหรับรอบนี้อ่ะมาดูต่อกันเลยนะคะ ว่าแนวทาง group discussion ที่เคยออกมีอะไรบ้างเนี่ยพี่พี่ใส่ไว้ตรงนี้เนาะอืมใส่ไว้ให้ตรงนี้เลยเพื่อให้น้องๆลองดูนะว่าอ่ามันจะมีแนวทางไหนที่อาจจะกลับมา rerun กลับมาออกอีกได้บ้างในฐานะที่เป็นแนวทาง group discussion นะคะ ตรงนี้เลยจ้าอืมอ่ะเสร็จแล้วนะคะ เมื่อทุกคนเห็นหมดแล้วเนาะตรงนี้ พี่ขอมาต่อเลยนะคะ ก็คือเรื่องของ ด่านต่อไปค่ะ ด่านต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องดูหัวข้อ group discussion ก่อนเนาะ แล้วก็ถ้าหากเรามีการฝึกคลาสการกุศลกันนะคะ อย่าลืมเนาะติดตามทางช่องทางนี้ได้เลยนะ เพราะว่าคลาสการกุศลก็คือสอนสอนจริงๆนะคะนะตอนตอนนี้จะไม่ได้สอนคลาสการกุศลทุกสัปดาห์นะคะ จะสอนสอนทุกอ่า สองสัปดาห์ครั้งหนึ่งนะคะ แล้วที่เหลือจะเป็น live talk แทนนะคะ ซึ่งต่อมานะคะก็จะมีเรื่องของการพูดถึง impromptu speech ด้วยเช่นกันนะคะ บางบางทีนะคะเขาก็อาจจะตัดแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นแค่ impromptu นะคะก็คือจับบัตรนะคะ แล้วก็อาจจะให้คำศัพท์มาหนึ่งคำนะคะ อย่างที่มีน้องนะคะเคยยกตัวอย่างมาเนาะก็จะเป็นคำง่ายๆ เช่นคำว่า respectful นะคะ อย่างเงี้ยเราก็พยายามอธิบายว่าหนูจะอธิบายว่าอย่างไรนะคะสำหรับคลาส impromptu นะคะ น้องๆ หลายๆ คน ถ้ายังไม่เก่งเรื่องนี้นะคะ พี่แนะนำนะคะ ลองเปิดใจนะคะ ลองมาเรียน private ดูนะคะ ซึ่งคลาส Wing นะคะจะตอบโจทย์เพราะว่าเราจะมีฝึก impromptu speech group discussion นะคะ แล้วก็ debate นะคะ ทุกๆเดือนเลยนะ ซึ่งทุกๆเดือนเนี่ยจะได้เจอพี่แบบเต็มๆเลย แล้วก็พี่บอกเลยนะคะว่าตอนนี้น้องๆ พี่นะคะที่เรียนไปเนี่ยติดติดอีกค่อนข้างเยอะแล้วนะคะสำหรับสายที่ใช้ impromptu speech เช่นสกูตหรือว่าพวกสายที่มันจะ ใช้อะยกตัวอย่างเช่นสายการบินไทยอย่างเงี้ยอืมนะ ซึ่งอันนี้พี่คิดว่ามันจะเป็นประโยชน์กับน้องเนาะเพราะว่าพี่คิดว่าการฝึกเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดสำหรับเรื่องของ group discussion impromptu นะคะ ส่วนเรื่องของ individual interview นะคะที่ใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะ ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบถึงหนึ่งชั่วโมงเนี่ย ก็จะลงเจาะลึกไปในเรซูเม่ของน้องค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ พี่ก็จะมีคลาสด้วยเช่นกันนะคะ หากน้อง budget นะคะไม่ได้เยอะมากนะคะ แนะนำลงนะคะ Intensive บางกอกนะคะ ที่เป็นแบบกลุ่มนะคะ ตรงนี้เลย แต่ถ้าหากว่าน้องมี budget นะคะ พี่แนะนำว่าให้ลงเรียน Wing ไปเลยค่ะ เพราะว่าสามารถที่จะลง all intensive ได้ทุกสายนะคะ แล้วมันก็จะได้ประโยชน์กับน้องมากด้วย เพราะว่าตัวพี่นะคะทำทั้งคลาสวิดีโอนะคะ แล้วก็คลาสเป็นแบบ intensive ออนไลน์ onsite ในกลุ่ม individual นะคะ มีทุกแบบเลย หากสนใจที่จะเรียนนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะสำหรับเครดิตวันนี้นะคะ นอกจากน้องๆน้องๆวิงนะคะ ที่ได้ให้เครดิตพี่มานะคะ หาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ มาด้วยจากใน โอ พี ซี ด้วยนะคะ ดังนั้นก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วยยกตัวอย่างจากใน โอ พี ซี ทำให้วันนี้นะคะ เราได้มีโอกาสมา discuss แล้วก็มาแชร์นะคะสำหรับบางกอกแอร์เวย์นะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อย่างที่พี่อยากจะบอกเนาะว่าอาจจะมีรอบนะคะต่างๆที่พี่ไม่ได้กล่าวถึงตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นรอบที่เพิ่มเข้ามาแล้วมันก็จะตัดมันก็จะเพิ่มมันก็แล้วแต่นะคะ ว่ารอบนี้จะเป็นยังไงนะคะ ก็คือรอบการลองชุดนะคะ ซึ่งรอบการลองชุดนะคะ ให้ present ตัวเองออกมานะคะ ว่าเหมือนเป็นพรีเซนเตอร์ของพรีเซนเตอร์ของเขาเนาะก็คือให้ยิ้มตลอดเวลาแล้วก็เรื่อง grooming เรื่อง ผิวผิวตัวด้วยนะคะ แขนขาแผลต่างๆนะคะ ซึ่งกรรมการเนี่ยจะให้ปล่อยผมนะคะ ถ้าหากว่าน้องนะคะ ผมแบบเซ็ตมาไม่ดีนะคะ หรือถ้าบางคนต่อผมก็อาจจะต้องระวังเนาะอย่าอย่าให้ปมปมของการต่อผมมันยาวเกินไปเพราะมันอาจจะดูแบบดูไม่ professional นะอ่ะแล้วก็จะมีให้ลากกระเป๋าลองสะพายกระเป๋าด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้พี่ว่าน่ารักดีนะนะน้องผู้ชายด้วยก็เช่นกันนะคะ แล้วก็อ่าให้นึก present ตัวเองว่าเป็นเหมือนกับพรีเซนเตอร์ของเขาอ่ะตามรูปนี้เลยนะคะ ตึ้งนะคะ อันนี้หนูก็จะพอ imagine นะคะ manifesting เท่านั้นนะคะ ที่ทำให้เราได้ในแต่ละสายการบิน อ่าหลังจากนั้นนะคะก็จะเข้าสู่รอบว่ายน้ำแล้วก็ตรวจร่างกายค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นแนวทางคร่าวๆนะคะสำหรับสายการบินบางกอกนะคะ ส่วนที่สำคัญนะคะอ่าขอ recap นิดนึงนะก็คือเรื่องของ บี เอ็ม ไอ นะคะ เรื่องของการเตรียมตัวตอบคำถาม แล้วก็สำคัญกว่านั้นนะคะ คือในรอบสุดท้ายเดี๋ยวขอใส่ trick นิดนึงละกัน ที่โดนถามเยอะเนี่ยนะ มันจะเป็นเรื่องของการเข้าใจองค์กรในเชิงลึก ดังนั้นจำชื่อมาหมดเลยนะคะว่าใครนะคะ เขาชื่ออะไรบ้าง เขาบริหารมาเป็นเวลากี่ปี เขามีองค์กรหรือมีเขาเรียกว่ามีรูปแบบการบริหารและมีธุรกิจของเขาเนี่ยกี่อย่าง ควรจะต้องบอกได้ถูกหมดเลยนะ แล้วก็ต้องบอกได้แบบเป็นรายละเอียดที่เล่ามาได้เป็นเหมือนสารคดีเลยอะเออ เขาจะชอบแบบนั้นนะคะ เพราะว่าเขาอยากได้คนที่เข้าใจองค์กรเขาดีนะคะ ซึ่งพี่บอกเลยนะคะว่าอยู่สายการบินนี้happy แน่นอนนะคะ สังคมน่ารักนะคะ แล้วก็ได้กลับบ้านทุกวันเนาะอืม เรียกง่ายๆว่าได้อยู่บ้านตลอดเลย อาจจะมีเลเวอร์บ้าง แต่ก็เนาะส่วนส่วนมากอะค่ะ มันก็คือมันจะเป็น quick turn อะเออ ซึ่งส่วนตัวพี่ชอบนะ พี่ชอบบินแบบแนว quick turn แบบนี้หรือ turn around เนาะที่เขาเรียกกัน วันนี้นะคะขอฝากนะคะ เรื่องของบางกอกแอร์เวย์เนาะที่ไม่ได้เคยพูดเลย พี่คิดว่าวิดีโอนี้ค่อนข้างละเอียดระดับหนึ่ง แล้วก็อยากจะแท็กวิดีโอที่พูดเกี่ยวกับเรื่องการทำ impromptu และ group discussion ในโอกาสต่อไปในใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ เพื่อให้น้องๆหลายคนได้ลองเข้าไปดูในวิดีโออื่นๆที่พี่เคยทำมาก่อนนะคะ วันนี้บ๊ายบายจ้า